เรียบเรียบ เรียบเรียบ พลโทหญิงมาลีโสเจตาเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาโฆษกกลาโหมได้เน้นย้ำแถลงประจำวันว่า ปัญหาชายแดนไม่สามารถแก้ไขด้วยการใช้กำลังอย่างเด็ดขาด แต่ต้องรับการแก้ไขผ่านกลไกทางเทคนิคและกฎหมายระหว่างประเทศ กัมพูชายืนยันถึงความมุ่งมั่นในการทำงานด้วยจิตวิญญาณที่สร้างสรรค์ซื่อสัตย์ และร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับไทยมาเลเซียกับประเทศสมาชิกอาเซียนอื่น รวมถึงพันธมิตรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อรับประกันการหยุดยิงที่มีประสิทธิภาพและครบถ้วน แก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีตามกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติและกฎบัตรอาเซียน อ่าแล้วก่อนหน้านี้ยิงเข้ามาทำไม วันที่ยี่สิบสี่อ่ะ ขณะเดียวกัน เธอระบุนะครับความชัดเจนของกัมพูชาในการปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด จิตวิญญาณของความเห็นพ้องต้องกันจากการประชุมพิเศษของกรรมการชายแดนทั่วไปเมื่อเจ็ดสิงหา แล้วก็เรียกร้องให้ฝ่ายไทยเหมือนเดิม ปล่อยตัวทหารกัมพูชาสิบแปดนายที่ถูกจับกุมกลับสู่กัมพูชาโดยเร็ว อามาลีนี่บอกว่าขณะนี้ครอบครัวของทหารทั้งสิบแปดนายกำลังรอคอยทั้งวันทั้งคืน แล้วก็เตือนฝ่ายไทยให้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มที่จนถึงสิบสองสิงหาซึ่งเป็นวันครบสิบสี่วันแล้ว ที่ทหารไทยจับกุมทหารกัมพูชาเธอยังใช้คำว่าผิดกฎหมาย ทั้งที่เราก็แถลงตอบทุกวันเนี่ยว่าเป็นไปตามกฎหมายส่วนที่สัญญาเจนีวาเลย จะต้องหยุดอย่างสมบูรณ์ก่อน ถึงจะส่งตัวให้ และถูกคนก็แข็งแรงดี อากาชาดระหว่างประเทศมาดูให้แล้วพูดคุยแล้ว สุขภาพแข็งแรงดี และก็อยู่กินสบายดี อืม อันนี้คือมาลีเช้านี้ ขณะที่มีประเด็น นายกรัฐมนตรีเช้านี้ท่านผู้ชมฮะ นายกรัฐมนตรีมาแล้ว พร้อมคู่สมรสร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณท้องสนามหลวง ทันทีที่เจอกับนักข่าว นายกแพทองธารหันมาพูดสั้นๆว่าคิดถึงนะ นักข่าวพยายามจะถามเรื่องกระแสข่าวการลาออกจากตำแหน่งก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินคดีคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซน นายกยิ้ม ไม่ตอบคำถาม นักข่าวก็ไม่ลดละถามต่อไปอีกว่า เป็นไปได้หรือไม่หรือสุดท้ายจะอยู่ ขอยืนยันว่าจะลาออกหรือไม่ นายกก็ไม่ตอบ แล้วก็เดินทางขึ้นรถไปลงนามถวายพระพร อ้าว นี่เป็นบรรยากาศเช้านี้ของนายกรัฐมนตรี ไม่ตอบคำถาม อ้าวเสียงอยู่ไหน
ก่อนที่ศาลจะตัดสินนะคะท่าน มีความเป็นไปได้ไหมคะหรือว่าสุดท้ายเราจะอยู่กันกว่า ระวังระวังระวังบอยบอยระวังบอย ลาออกหรือไม่ลาออกครับ พี่หลบออกหน้ารถหน่อยนะระวังนะคะ
อืม อ่า อ่า เหน็ดเหนื่อยกับการด่าฮุนเซนมาหลายวันแล้ว อ่าตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านก็ดีกว่า สมรังสี
ค่ะ
ถูกไหมน้อง
อืม
ขณะที่ฝั่งไทย อ่าขณะนี้ เราหวังว่าจะยุติทุกอย่าง หมายถึงการสู้รบ สงสารประชาชนตามแนวชายแดน แต่ที่ทำมาก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเช็คบิน เมื่อวานนี้ได้รับคำยืนยันจากโฆษกรัฐบาลจิริยุห่วงทรัพย์ว่าจะมีการดำเนินเรื่อง ฟ้องไปที่ศาล อาญาระหว่างประเทศ ท่านผู้ชม ไอ ซี ซี ไม่ใช่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะอันนั้น ไอ ซี เจ อ่าคุณจิรายุเมื่อวานนี้แถลง
ค่ะ
แต่ก็จะอยู่ในกรอบที่กระทรวงต่างประเทศต้องไปต่างประเทศต้องไปศึกษาใช่ไหม ว่าจะร่างคำฟ้องอย่างไรให้มีความรัดกุม กรณีสั่งการที่มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือนในประเทศไทย แล้วก็ผิดข้อตกลงเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับระเบิดใหม่เนี่ยน้อง รวมถึงประเด็นอื่นๆอาชญากรรมสงครามหรืออาชญากรสงคราม แม้กระทั่งทหารของตัวเองศพยังไม่มาเก็บเลย
ค่ะ
เนี่ย ทหารของตัวเองแท้ๆ
ค่ะ
ศพยังไม่มาเก็บเลย
ค่ะ
ใช่ไหม รวมถึงประเด็นอื่นๆทั้งหมดเนี่ยอันนี้เดี๋ยวรอเช็คบิน แต่สมรังสีนี่มีความเจ็บปวดนะ อาจถึงขนาดโพสต์ภาพเลยน้อง
โพสต์ภาพเป็นฮุนเซนนอนอยู่บนเตียงอะค่ะ
อืม นี่
แล้วล้อมรอบไปด้วยทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นภาพอย่างนี้ ข้อความที่เขียนประกอบเอาไว้เนี่ย ก็คือ เอ่อ คืนชีวิตให้ทหาร กัมพูชา
พูดง่ายๆคือผีอ่ะ
ค่ะ
ผีทหารน่ะ นี่ จะเห็นภาพแบบนี้ อันนี้ภาพนี้ล้อ
เนี่ย
โพสต์โดยสมรังสี
ฮุนเซนคืนชีวิตทหารกลับคืนมา
อืม
Give me back my life
อืม
เพราะว่าตัวเองนอนสบายอยู่บนเตียงอะค่ะ
ใช่
ตัวอ้วนเชียว ในขณะที่ดูทหารสิคะ
ฮะ
ใช่ไหม
อืม อ่ะ อันนี้ต้องปล่อยให้เขาด่ากันเองแล้ว แล้วจริงๆ ประชาชนคนกัมพูชาควรจะตาสว่างนะ เอ่อ ผู้นำของท่านพาคนไปตายอ่ะ
อืม
หมายถึงทหารกัมพูชา และไม่ได้รับการดูแลได้รับเกียรติอย่างที่ควรจะเป็นด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ย เอ่อก็ถึงขนาดนี้ แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางของไทยบอกว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน คน
ค่ะ
ฐานกัมพูชาที่สูญเสียหมายถึงเสียชีวิต ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์
บอกไม่ต่ำกว่า สองพันคน
คนกลางเนี่ย
สองพัน คนค่ะ
ซึ่งพูดข้อมูลนี้ เนี่ย สองพัน ของเราเนี่ยรวมกันเราประกาศตัวเลขเปิดเผยโปร่งใส ทหารเนี่ยสิบห้าพลเรือนสิบสี่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ที่เสียชีวิต นี่ฮะ อาขณะที่กัมพูชา แถลงทุกวันยังไม่มีตัวเลขเลย
ที่เคยพูดไว้ก็คือ ห้า คน
ห้าคนค้างอยู่แค่นั้นน่ะ นี่